มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บ๊วยแถลงโต้ควีน แจงเงินบริจาค บิดประวัติศาสตร์ ลั่นไม่เชื่อก็ไม่ต้องดูค่ะ จากกรณีที่เพจแหม่มโพธิ์ดำนะคะได้ออกมาแชร์รายการช่องส่องผี ระบุนะคะมีรายการที่มีเนื้อหาบิดเบือนประวัติศาสตร์ พร้อมตั้งข้อสงสัยกรณีเปิดรับบริจาคเงิน อ้างเพื่อทำบุญ แต่กลับเปิดรับบริจาคในนามของบัญชีของพิธีกร ตามที่เคยเสนอข่าวไปก่อนหน้านั้นนะคะ ล่าสุดค่ะ เวลา 16 นาฬิกานะคะของวันที่ 3 กรกฎาคม รายการช่องส่องผีแถลงชี้แจงถึงรายละเอียดทั้งหมด โดยเฉพาะปมเงินบริจาคที่ยังมีข้อสงสัย ซึ่งได้ขนกล่องลังแล้วก็โชว์ statement บัญชีเงินบริจาคนะคะ บ๊วยเชษฐวุฒิเปิดใจอย่างมีอารมณ์นะคะ ว่าหลังมีเพจดังออกมากล่าวหาทำให้ได้รับผลกระทบอย่างมาก เลยขอชี้แจงเพราะว่าตกเป็นจำเลยสังคม ว่าลวงโลกจากคอมเมนต์ใน Facebook รวมถึงประเด็นบิดเบือนทางประวัติศาสตร์ ส่วนที่อาจารย์เรนนี่ไม่มาในวันนี้เพราะว่าไปทำบุญที่เชียงใหม่ค่ะ แต่เป็นการแถลงด่วนทำให้มาไม่ทันค่ะ บ๊วยเผยอีกนะคะว่าสำหรับประเด็นทำบุญ ยกช่อฟ้า 1 ล้านบาท และใบอนุโมทนาบัตร เป็นชื่อของตนเองนั้น ตนได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญทางภาษี และทราบว่าเป็นเรื่องปกติที่ใช้ชื่อบุคคล รวมถึงคนดังนะคะ ซึ่งเรื่องนี้มีคนมาบริจาค 1 วัน 1 ล้านบาทค่ะ ผมเป็นตัวซวยหรือจะไปทำบุญถวายเทียนพรรษายังไปไม่ได้ พระบอกไม่ให้ไป รวมถึงพระจะขอเขียนเช็คเงินสดคืนให้ ตอนนี้หากพระไม่รับเงินทำบุญ ผมจะโอนเงินบริจาคทุกบาททุกสตางค์ให้คนที่บริจาค เพราะตอนนี้ผมเองได้รับผลกระทบจากเพจไม่มีตัวตน บ๊วยเผยต่อนะคะว่าในวันจันทร์นี้ตนจะไปเซ็นชื่อระบุว่าจะไม่นำใบอนุโมทนาบัตร ที่ทำบุญกับวัด 1 ล้าน ไปใช้ลดหย่อนภาษี พร้อมยืนยันนะคะส่วนตัวถือศีลห้าตลอดชีวิตตั้งแต่ทำรายการมาค่ะ ตอนแรกเพื่อนจะทำหนังช่องส่องผี แต่ได้ลองทำรายการผ่าน YouTube นะคะ จนเป็นรายการช่องส่องผีก่อน รายการนี้คือชีวิตของผมที่นำเสนอบาปบุญคุณโทษ ถ้าฟังจะรู้เรื่องประวัติศาสตร์ แต่ประวัติศาสตร์ที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่น เพียงแต่นำเสนอในมุมมองของตนเอง แต่อยากขอโทษที่ไปกระทบความรู้สึกของหลายคนค่ะ บ๊วยเผยอีกว่าการทำรายการไม่ได้ตั้งใจรวบรวมเงิน แต่บางวัดไม่มีเงิน และไม่มีกฐินมาถึง 3 ปีนะคะ จึงอยากช่วยเหลือวัด แต่ตอนนี้ไม่ต้องแจกซองแล้ว ก็เลยได้ประกาศไปในโลกออนไลน์ค่ะ ขอย้ำเนื้อหาในรายการทั้งหมดเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ส่วนประเด็นขายเครื่องราง ขายเพื่อนำเงินมาเป็นรายได้ของรายการ เพราะว่าการผลิตคลิปมีค่าใช้จ่ายค่ะ ตอนนี้ไม่ต้องห่วงจะลวงโลกนะคะ เพราะว่ากรมสรรพากรจะตรวจสอบอยู่แล้ว ซึ่งตนก็ทราบ และอยากถามว่าพวกเราผิดอะไร หรือว่าทำอะไรไม่ดีถึงทำบุญไม่ได้ หากไม่เชื่อก็ไม่ต้องมาดูก็ได้ค่ะ ส่วนเหตุใช้แค่บัญชีเดียวเพราะว่าจะได้เคลียร์ยอดง่ายๆ เนื่องจากไม่ตั้งใจรับบริจาคแต่แรก กลัวสรรพากรเหมือนกัน ลั่นตนไม่ฉลาดเอง ทางด้านเจมส์ สราวุธ พิธีกรรายการช่องส่องผีระบุว่า ได้อัปโหลด statement ทั้งหมดนะคะ เอาไว้ใน Google Drive ค่ะ เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ยืนยันว่ากล้องส่องผีใช้งานได้จริง ภาพในกล้องสอดคล้องกับสิ่งที่อาจารย์เรนนี่ บอกถึงมุมมองของนักวิทยาศาสตร์อาจจะมองไม่เหมือนตนค่ะ ส่วนประเด็นดราม่าถ่ายทำรายการไม่ขออนุญาตนั้น อยากถามว่ายูทูบเบอร์ช่องอื่นก็เคยทำ แล้วยูทูบเบอร์ช่องอื่นขออนุญาตหรือไม่ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ